สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เดือนละ 6,000 กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Frontier navara นะคะเครื่องยนต์ 2.5 LE Double Cab Caliber เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนัง Airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 319,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ 2.5 LE ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ รถสีขาวภายในสีครีมนะ มันตัดกันมากเลยนะคะ Nissan Frontier navara นะคะเครื่องยนต์ 2.5 LE Caliber เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ